สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม เอ ที Honda Automobile สาขาเพชรเกษมค่ะ พาทุกท่านมาอยู่กับ Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้จะเป็นตัว อาร์ เอส ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ CVT และที่สำคัญสีพิเศษคันนี้ค่ะ มีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ สี่พันสามสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ลงมาด้านนี้เลยค่ะ เราจะเจอกับไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า multi reflector แบบ แอล อี ดี เลยค่ะ นี่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาค่ะ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยค่ะ จะบอกว่ากระจังหน้าสวยมากๆเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นโครเมียม ตัดกับตัวด้านล่างที่เป็น piano black ค่ะ สีดำเงาสวยสะดุดตามากๆเลย โลโก้ Honda ขนาดใหญ่ และที่สำคัญเลยอาจิชอบตรงนี้ค่ะ ตัวรับลมค่ะ เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์ที่เป็นแบบรังผึ้งสีดำเงา ตัดเส้นกรอบด้านล่างที่เป็นโครเมียมค่ะ เขามาพร้อมกับสัญลักษณ์ด้านหน้าที่เป็น อาร์ เอส ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่เลยกับ ตัวลาย Kevlar ค่ะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของด้านข้างกันค่ะ นี่ลงมาที่ล้อกันเลยค่ะ ในส่วนของยางค่ะ จะเป็นยางของ Bridgestone ทั้งสี่เส้นค่ะ ส่วนสเปคยางจะอยู่ตรงนี้เลย หนึ่งแปดห้า ค่ะ ทับ ห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยสี two-tone ปัดเงาเนี่ยปัดดำแบบสีดำแบบนี้ค่ะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีดำเงา ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นส่วนของลมดำค่ะ จะเป็นสีดำด้านนั่นเอง นี่ ก็จะเป็นตัวด้ามจับเปิดประตูของฝั่งผู้โดยสารค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ พร้อมกับตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ บอกว่าน่าใช้มากๆเลยกับคันนี้ ส่วนของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ กับ ล้อด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นยางของ Bridgestone ค่ะ ทั้งสี่เส้นเช่นเดียวกัน ส่วนของสเปคยางค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ นี่ ก็จะเป็นล้ออัลลอยสี two-tone ขนาด สิบหก นิ้ว ด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบดรัมเบรกค่ะ นี่ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็น torsion beam แบบ H-Shaft ค่ะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของท้ายรถก็จะมีนี่ค่ะ สปอยเลอร์หลังค่ะ ที่มีช่องรับลม หรือที่เขาเรียกว่า Aerodynamic นั่นเองค่ะ ด้านนี้สวยงามมากๆเลย จะบอกว่าที่มันที่เขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนี่อาจิว่าสวยมากเลยนะกับสีนี้ ตัวโลโก้ของ Honda ตรงกลาง พร้อมกับเส้นโครเมียมตรงกลางแบบนี้ สวยมากเลยข้างหลังดูสปอร์ตมากเลยค่ะ ฟอนต์ตัวแจ๊สค่ะนี่ฟอนต์ของแจ๊สแล้วก็ทางฝั่งด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ในส่วนของ อาร์ เอส แล้วก็ i-VTEC ในส่วนของเครื่องยนต์ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ เป็นเส้นสวยงามมากๆเลย ลงมาด้านล่างกันค่ะ ในส่วนของ Diffuser ด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นลาย Kevlar พร้อมกับตัวนี้ค่ะ หูลากจูงค่ะด้านหลังโอ้ด้านหลังก็จะมีกล้องช่วยถอยจอดค่ะ เรามาดูห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ นี่ยังเป็นคงความเอกลักษณ์ของ Honda Jazz ค่ะ ส่วนของห้องสัมภาระท้ายจะบอกว่าเก็บของได้เยอะมาก นี่นี่ค่ะ มีช่องคอยเก็บของคอยซ่อน แล้วก็จะเป็นส่วนในของที่เป็นแม่แรงนี่แล้วตรงนี้เราก็สามารถดันขึ้นมาได้ด้วยนี่จะบอกว่าน่าใช้มากค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันดีกว่าค่ะก้าวเข้ามาภายในของ Honda Jazz ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าภายในค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ นี่มีมาพร้อมกับลวดลายที่เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระท้ายได้ค่ะ แบบ หกสิบ สี่สิบ เลย เลกรูมกว้างขวาง เฮดรูมไม่ติดไม่ชนค่ะ มาทางฝั่งด้านข้างกันค่ะ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ค่ะ ที่ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาค่ะ ตัวตกแต่งด้านข้างจะเป็นเส้นสีเทา พร้อมกับด้านนี้ที่เป็นผ้าค่ะ พร้อมลวดลาย ดูดีไซน์สปอร์ตมากๆเลย พร้อมช่องวางขวดน้ำด้านข้างหนึ่งจุดค่ะ มากันทางฝั่งด้านหน้าของผู้โดยสารกันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นี่ตรงนี้และตัวเปิดก็จะเป็นสีเทา พร้อมฟังก์ชันปุ่มกดกระจก ด้านนี้ก็จะเป็นผ้า ดีไซน์สปอร์ตมากๆ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด แล้วก็ช่องวางของสัมภาระต่างๆด้านข้างค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งของคนขับทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ปุ่มกุญแจอัจฉริยะที่เป็นสีดำแล้วก็ช่องเสียบกุญแจด้านล่างค่ะ เปิดมาทางฝั่งด้านนี้เลย ตัวเปิดเป็นสีเทาค่ะ พร้อมปุ่มฟังก์ชันที่เป็นแบบปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้า ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ช่องใส่ขวดน้ำวางของด้านข้างค่ะ ก้าวเข้ามาเลย ตามอาจิมาเลยค่ะ กับห้องผู้โดยสาร ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ ตะเข็บด้ายสีแดง ปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ โอ้ก็จะมีเป็นพวงมาลัยขนาดใหญ่ ปรับทิศทางของพวงมาลัยได้ค่ะ ปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลย จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลย มากันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ จะนี่มีช่องปรับอากาศด้านบนก็จะมีเช่นเดียวกันนะ แบ่งโซนให้แบบนี้ใช้งานง่ายมากเลย ช่องวางขวดน้ำวางแก้วน้ำหนึ่งจุด ปุ่มฟังก์ชันของ Econ ค่ะ โหมดการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนั่นเอง แล้วก็ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ ฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็นี่ค่ะ ฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีอยู่ภายในตัวรถของตัว Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอาจีทำการกดปุ่ม Push Start ให้เลย หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ จะมีข้อมูลการขับขี่แสดงผลจากหน้าจอด้านขวามือตรงนี้ค่ะ แสงสีน้ำเงินตรงนี้เลย
นางสาวจอมขวัญ
บอก นี่อุณหภูมิภายนอกตัวรถ บอกเวลาค่ะ ที่อยู่ทางด้านนี้ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ นี่ด้านนี้เลยดู Type A Type B พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ นี่จะปุ่มฟังก์ชันด้านขวา ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียง ฟังก์ชันด้านล่างค่ะ จะมีสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยจะมี Paddle Shift มาให้เราสนุกสนานในการขับขี่เลย สามารถเปลี่ยนเกียร์จากด้านนี้ได้เลยค่ะ ด้านขวามือของอาจีค่ะ ตรงนี้จะเป็นก้านไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการขับขี่ ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นการปัดน้ำฝนค่ะ มาดูคอนโซลตรงกลางกันค่ะ ในส่วนของตรงกลางตรงนี้ด้านบนค่ะ จะเป็นช่องปรับอากาศ ด้านบนที่สวยมากๆเลย ตัดเส้นสีเทาด้วย สัญญาณไฟฉุกเฉิน ตัวหน้าจอค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด หกจุดแปด นิ้วค่ะ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลย นี่ สามารถกดทัชสกรีนได้ อาจิว่าหน้าจอใหญ่เหมือนกันนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ลงมาด้านล่างค่ะ ระบบแอร์ค่ะ ระบบปรับอากาศจะเป็นระบบแอร์นี่แบบอัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ ใช้เป็นแบบทัชแบบนี้ได้เลย อาจิว่าดีอะ ฟังก์ชันนี้ดีมากเลยค่ะ ใช้เพียงแค่สัมผัสแบบทัชเลย ตรงนี้ก็เวลาปิดหน้าจอไปก็จะรู้สึกเลยว่าดีมากๆเลย ไม่ดูรกรกตาเลยอะ ลงมาด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น power outlet charge หนึ่งจุด ช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดค่ะ ช่องวางของด้านล่าง ช่องวางขวดน้ำ สองจุด เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เบรกมือค่ะ ส่วนของกุญแจค่ะ นี่ก็จะเป็นที่เท้าแขนผ้าสีดำตะเข็บได้จะออกเป็นสีส้ม จะมองเป็นสีแดงก็ได้เนาะ ช่องวางของด้านในตรงกลาง มีช่องแบ่งตรงนี้ค่ะ แบบยาวๆแบบนี้มาด้วย เบาะฝั่งผู้โดยสารตรงนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับลวดลายน่าใช้มากๆเลย ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย กล่องเก็บคู่มือขนาดใหญ่ค่ะ ด้านบนกันค่ะ ที่บังแดดสีดำ มีกระจกให้เราใช้งานทางฝั่งของคนขับมาด้วยค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร กระจกมองหลังขนาดใหญ่ค่ะ และในตัว Honda Jazz คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ลำโพง หก ตำแหน่งค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบ Cruise Control ค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Honda Jazz คันนี้กันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Honda Jazz คันนี้กันค่ะโอ้ ฝากระโปรงเบามากๆเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราสามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายมากๆเลย นี่ค่ะ เปิดขึ้นมาเลยหน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ ส่วนของเครื่องยนต์ในตัว Honda Jazz คันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ SOHC i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ คูณ แปดสิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดสาม ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดห้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ จะบอกว่า น่าใช้มากๆค่ะ ถ้าจะให้เลือกรถสวยๆสักคันอาจิก็เลือกคันนี้เลยค่ะ กับ Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส เกียร์อัตโนมัติ CVT ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ ได้ที่โชว์รูม เอ ที Honda Automobile สาขาเพชรเกษม หรือสามารถไปที่ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ ที่สาขากำแพงแสน ที่สาขาบางบอน แล้วก็อีกที่หนึ่งที่สามพรานค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม เอ ที Honda Automobile สาขาเพชรเกษมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้มาถ่ายทำและรีวิวในตัว Honda Jazz สีสวยคันนี้กันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่กันด้วยนะคะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ